โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ขอกราบสาวีดัสสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มะเขือกันอีกแล้วนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เกมใหม่ของเราเองครับผมนะกระเดอความรุ่งเรืองของ Gladiator ของยุคโรมันของค่าย พี จี ท่านผู้ชมนะมันเกมใหม่นะครับผม <laughs> นะวันนี้ครับผมพี่มะเขือก็จัดทุนมาอยู่ที่ เก้าพัน เลยนะครับทุกคนนะเก้าพันนะครับผมก็จะมาจัดให้กันแบบ หนักไหมจุกไหมคงไม่หนักไม่จุกกันหรอกนะท่านผู้ชมนะ โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มซัดกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มกันยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันให้พี่มะเขือกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวอาขอซอบๆไปที่ bet ละ สามสิบกันก่อนดีกว่านะผู้ชมนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารูปแบบของเกมมันเป็นยังไงนะครับผมนะ อารมณ์มันเป็นแบบไหนนะครับผมก็ไปทดลองมาแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจก็เลยกลับมาย้ำมาซ้ำกันอีกดูอีกสักทีละกันนะครับผมท่านผู้ชมนะ เป็นยังไงมีวายมาคูณห้ามีตัวคอมโบคูณจ่ายไหมไม่มีนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวรอรุ้นไปเอาสักสามสิบรอบเดี๋ยวเราค่อยขยับขยายเบ็ดกันขึ้นไปหรือปรับน้อยลงโอ้โหหน้ากากมายังเยอะนะครับผมนะ แต่มันไม่เข้าสินะท่านผู้ชมนะ โอ้โหโคตรจะเซ็งนะครับผมนะ ปึ๊บยังไงพี่ ปึ๊บคูณห้าใบที่เอาแล้วนะครับ วายมายังไงลูกยังไงมันคืออะไรมันคืออย่างอาการมันเป็นยังไงวายมาคูณห้า A มันก็เป็นตัว A นะผู้ชมนะขอไหลๆหน้ากากแถวสองไม่หวัง scatter โอ้โหนะ ห้าคูณเจ็ดสิบสองนะครับผมนะผู้ชมนะ มันแบบอืมนะสงสัยต้องแบบไปเอามาม่าช้างน้อยมากินซะแล้วนะหิวนะผู้ชมนะ อือหือดูสิกราเดียเตอร์มาอย่างเยอะเลยผู้ชมแต่ดันไปกองอยู่แถวหลังนะครับผมนะ ยังไงพี่สิบแปดคูณห้านะครับผมเป็นเก้าสิบนะผู้ชม ไหลไปลูกไหลมาขอ free game แบบจัดหนักๆมาลูกไหลมาเอาสิ อือหือเอาอีกแล้วนะครับ ยังไม่เห็นแบบดอกแบบอภิวิหารทุ่มทุนสร้างกันเลยท่านผู้ชมนะตอนนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ ปึ๊บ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  ไหลหรือเปล่าครับผมไหลหรือเปล่าท่านผู้ชมไม่ไหลนะครับผมนะไป เราเปลี่ยน bet ซัดกันโหดๆกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะโอ้โหตอนนี้ก็กำไรเฉยเลยนะ bet ละสามสิบ นั่นในเมื่อมัน bet ขึ้นมาแบบนี้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับผมนะไปขอเป็นที่ bet ละเจ็ดสิบบาทละกันนะผู้ชมนะครับปล่อยให้เขาไหลหมุนไป เรื่อยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้ำมาดื่ม สักครู่ผู้ชมนะหมดแล้วนะครับฟังเสียงนะฟังเสียงนะ หมดแล้วนะครับ ปึ๊บมาขอหลุนก่อนนะดอกนี้คูณสามเสือมาสี่ร้อยยี่สิบคูณกาเดเตอร์มาอีกเฮ้ย คูณสามเรียบร้อยครับผม ช็อกสิ ช็อกสิจะไปเอาน้ำอ่ะช็อกช็อกเลย ช็อกเลยกูแบบเนี้ยกูช็อกเลยสี่พันเก้าร้อย เก้าสิบแปดท่านผู้ชมเอาดิไหลต่อวะล่ะพี่ ไม่แน่จริงนี่หว่านะครับผมนะ โอ้โหกูจะได้ไปเอาน้ำไหมวันนี้นะผู้ชมนะ ไหลไปสิลูกไหลมาไหลมาไหลมา โอ้โห หมุนไปหาวไปง่วงไปนะผู้ชมนะ ปึ๊บ มีให้ลุ้นหรือเปล่าครับผม scatter เรียบร้อยไม่มีอะไรให้ลุ้นนะ อือถ้ามาทรงอย่างนี้ก็ไม่ไม่ได้ลุ้นแล้วครับผู้ชมนะไม่ได้ลุ้นอยู่แล้วนะครับผมนะมาเป็นแบบ ทรงนี้นะ ปึ๊บยังไงพี่ มาให้ลุ้นอีกแล้วนะ one more one more one more อือนะ อือแบบนี้ก็รู้สึกว่าเงียบนะผู้ชมนะครับผมโอ้โหเงียบไหม อือนึกว่าจะตลาดแตกสัตว์แล้วนะผู้ชมนะปะ เดี๋ยวเราซัดกันที่ bet ละหนึ่งร้อยกันเลยดีกว่านะครับผมนะผู้ชมนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเทอร์โบออกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเสียไว เกินไปนะผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับผมเกมใหม่ๆแบบนี้เราต้องรุ้นๆกันนะผู้ชมนะ โอ้โหอะไรครับเนี่ยลูกพี่คูณเจ็ดมา bet ละหนึ่งร้อยผู้ชม ทับเท่าไหร่หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมได้อยู่ได้ได้เลยละอย่างนี้นะผู้ชมนะได้เลยนะครับผมนะ อือคูณสาม สามสิบห้าคูณสามเป็นหนึ่งร้อยห้านะผู้ชม จะไปเอาน้ำคงไม่ได้ไปไปละมั้งแบบนี้นะผู้ชมนะ ก็เหลือจะเชื่อนะนะครับผมนะมันมาอีกแล้วท่านผู้ชมนะ โอ้โห โอ้ย mega win ไปแล้วครับผมตอนนี้ พุ่งไปให้สุดลูกพุ่งไปให้สุดนะ พุ่งไปให้สุดแล้วหยุดที่ประตูบ้านนะครับผมนะไปลูกไปซัดไปซัดให้เต็มข้อล่อให้เต็มแข้งนะครับผมนะ เอาสิ เท่าไหร่เท่าไหร่พี่ว่าไปว่าไปพี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาททุกท่านนะ อือหือ แถวหนึ่งพลาดนะเมื่อกี้นะ หนึ่งพลาดนะทุกท่านนะครับผมโคตรจะเซ็งเลยนะผู้ชมนะ ไม่ ปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยจอยครับผมปล่อยไหลปล่อยจอยไปเลยนะผู้ชมนะ อยากให้ลุ้นให้มันเข้าฟรีเกมจริงๆเลยนะท่านผู้ชมนะอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยให้เขาหมุนให้เขาไหลไปเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะระหว่างนี้ก็จะ ไม่ได้รบกวนเขานะครับผมว่าเกมใหม่ๆก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปแบบพร้อมๆกันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ อู้อู้มาไหมมีเข้าฟรีเกมไหมครับผมแต่สุดท้ายว่าไงพี่ สุดท้ายว่าไงพี่เรียบร้อยไม่เข้ามีโอกาสลุ้นท่านผู้ชมแบบนี้ โอกาสลุ้นฟรีเกมน่าจะมีอยู่แบบนี้เรียบเรียบร้อยครับผมนะหายจ้อยนะครับผมไม่เจอนะ ปึ๊บยังไงพี่อือหือ มีให้ลุ้นฟรีเกมอีกแล้วแล้วมันก็อือหือดีนะผมนะยังได้ เอ มาอยู่นะ นี่มีให้ลุ้นหลายช่องเลยแบบนี้นะครับผมนะมีให้ลุ้นหลายช่องโอ้โหและอะไรอะไรโอ้เข้าเฉยว่าเอาเหล่าแล้วผู้ชมไม่ มาผมไม่ไปเอาน้ำนะวันนี้นะมา เอาสิ โอ้โหอะไรวะวายสองตัวไม่ได้ใช้เอออย่างนี้ที่มาวายมาคูณห้าเรียบร้อยผู้ชมมา หนึ่งพันเก้าร้อยคูณห้าเป็นเท่าไหร่อือนะ โอ้โหมันเกมอะไรมาใหม่ๆมันก็จะสุดแบบ อย่างนี้แหละนะคุณผู้ชมนะครับผมนะบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับ ขนาดประหลัดยังบอกว่าสุดจัดนะผู้ชม โอ้โหเอาเด้เอาเรื่องไหมล่ะ เอาเรื่องคุณผู้ชมเท่าไหร่ เก้าพันห้านะเนี่ย นี่ยังไม่สุดคอมโบนะครับคุณผู้ชมนะยังไม่สุดคอมโบนะ โอ้โห มาอีกแล้วเท่าไหร่โอ้โหบวกคูณไปบวกคูณไปอีกสิบสาม อีก สามพันห้าร้อย มาแบบเน้นๆมาแบบย้ำๆมาอีกแล้วท่านผู้ชม ไหลต่อไหมอือสิบแปดเป็นไปอุ้ย เอาแล้วกูวันนี้มีแสนมีแสนแสนแน่ๆแต่แสนน้อยแสนมากแสนยังไงแสนสาหัส โอ้โหอีกห้ารอบหมุนครับผมมาตัวคูณด้านล่างค้างอยู่ที่สิบแปดนะพี่มาอย่างนี้ก็คูณเพิ่มไปอีกสิครับผมแบบนี้ ลงเท้ามาอีกไปผมคูณเท่าไหร่เป็นคูณยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบคูณยี่สิบเอ็ดก็ไปบวกกันเอาละกันนะครับผมนะ ไม่ต้องเดี๋ยวบวกให้เลย สี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทท่านผู้ชม เป็นไง โอ้โหเอาเรื่องนะแบบนี้ท่านผู้ชม มาเต็มแผงขอวายสักตัวหล่นลงมาได้ไหมลูกแม่จะเอาตัวคูณนะครับผมนะมันไม่เข้านะ ว่ายังไงพี่รอบสุดท้ายนี่ว่ายังไง ไหลปะล่ะ สิบมามาดิลูก มาเป็นวายเรียบร้อยเลยผู้ชมสองร้อยห้าสิบคูณเท่าไหร่คูณยี่สิบสามครับผมอู้ยนะ เอ้ยไม่น่าเสียเวลาไปดูแมนอยู่เลยนะครับผมนะมาปั่นนาทีแรกก็จบแล้วเหมือนกันนะ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เน้นๆจ้าเน้นๆจ้าท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะจ้า เป็นไงจ้าท่านผู้ชมจ้า นะครับผมนะเป็นยังไงนะครับผมนะ โอ้โห ตุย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 โอ้โหไหลต่อแล้วพ่อ ได้นะพ่อนะ ขอตัวคูณอีกได้ไหมนะไม่ให้ซะแล้วท่านผู้ชมนะ อือหือ จะแตกมาขนาดนี้นะครับผมเอาเอาเล่นซะเราไม่กล้าลงไปเลยท่านผู้ชมนะเบ็ดเล่นเล่นขำๆสักเบ็ดละสิบบาทไปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนะไม่เบิด ในราคาที่มันสูงแล้วนะทุกท่านนะครับผมนะเพราะว่ากลัว นะผู้ชมนะกลัวนะครับผมกลัวจะหายหมดนะ กำไรมาเท่าไหร่ท่านผู้ชมกำไรมาสี่หมื่นหนึ่งพันนะ ท่านผู้ชมจะเป็นไงจะถอนไหมล่ะนะครับ เราก็ต้องถอนนะทุกท่านนะครับไม่ถอนไม่ได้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 เลยนะทุกท่านนะ มาเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเบ็ดละสิบบาทอีกสักสามสิบรอบนะครับผมมาได้ไม่ได้แล้วก็จะถอนเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหตอนนี้หิวน้ำเลยขอจะไปเอาน้ำก่อนละกันนะผู้ชมนะไม่ไหวแล้วนะครับผมนะเมื่อกี้ก็จะไปเอาน้ำฟรีเกมดันเข้ามา โอเคมาหมดพอดีเลย คืออะไร นะครับผม หมุนเองก็ได้นะครับผมหมุนเองนะเลงพอนะผู้ชมนะ มีให้ลุ้นอีกแล้วคูณห้าโอ้โหคูณห้าคูณเป็นสามสิบท่านผู้ชม โอเค นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ่าพี่ โอ้โหฮะ เฮ้ย กดเล่นๆนะเนี่ยเฮ้ย เอา เอาสิ เอา โอ้โหได้เฉยกดเล่นๆนะผู้ชมนะ เอาอะไรของเขาวะนะโอเคนะครับผมจะยังไงเดี๋ยวนี้ครับพี่มะเขือก็ต้องขออนุญาตกราบลาทุกท่านกันไปก่อนละกันนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็อิ่มหนำสำราญอิ่มเอมอิ่มแป้เลยนะผู้ชมผู้ชมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านนะครับมาดูว่าพี่มะเขือจะมาเล่นเกมอะไรนะทุกท่านว่าอาจจะเป็นเกม เกมนี้แหละนะเพราะว่ามันเป็นกระแสอยู่นะครับผมนะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับผมก็ขอ กล่าวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสาวิสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกท่านสวัสดีครับ